สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชา STEM ในสัปดาห์ที่สองกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการจำแนกสัตว์ตามแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะนักเรียน คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ สังเกตในรูปภาพนะคะว่ามีสัตว์อะไรอยู่บ้างนะคะ อ่า เราไปดูกันเลย เรามาดูนะคะว่ามีสัตว์อะไรบ้าง หนึ่ง อ่า อันนี้คือ กวาง ต่อไป แมลงปอค่ะ ต่อไป แมลงเต่าทอง ต่อไป เป็ดนะคะ มีแม่เป็ดและลูกเป็ดค่ะ ต่อไปก็มีผีเสื้อ ปลา กบ อ่า นักเรียนดูนะคะ ในภาพนี้นะคะ ก็จะมีสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ และก็มีสถานที่ที่สัตว์ชนิดนั้นๆอาศัยอยู่นะคะ เหมือนในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง อ่า การจำแนกสัตว์ตามแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์กันค่ะสัตว์นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เช่นเดียวกับพืช พบได้ทั่วไปนะคะ ทั้งที่อยู่ในป่า ในแม่น้ำ บนภูเขา หรือแม้กระทั่งในบ้านของเรานะคะ นั่นก็คือสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ สัตว์แต่ละชนิดนะคะ มีความแตกต่างกันในทั้งรูปร่างลักษณะ และก็แหล่งที่อยู่อาศัย รวมถึงการกินอาหารของมันด้วยนะคะ แล้วก็การหายใจและการเคลื่อนที่ค่ะประเภทของสัตว์นะคะ เราสามารถแบ่งประเภทของสัตว์ตามแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะได้ เพราะว่าสัตว์แต่ละชนิดนะคะ จะมีแหล่งที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันค่ะ เราสามารถแบ่งสัตว์เป็นพวกๆตามแหล่งที่อยู่อาศัยได้ก็คือ จะมีสัตว์บก สัตว์น้ำ และก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะสัตว์ประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสัตว์บกนะคะ สัตว์บกหมายถึงสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินนั่นเองนะคะ สัตว์บกสามารถแบ่งออกเป็นอีกสามชนิดนะคะ นั่นก็คือสัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ สัตว์บกจะอาศัยอยู่บนพื้นดินนะคะเด็กๆสัตว์ปีกนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างสัตว์ปีกให้ฟังนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนลองดูกัน นี่คือ นก แมลง อันนี้คืออะไรเอ่ย ไก่ อ่าหนังสังเกตนะคะ ไก่ก็มีปีกนะคะ ต่อไป เป็ด อ่าสองนะคะ สัตว์บกประเภทที่สองก็คือ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานมาดูตัวอย่างของสัตว์เลื้อยคลานกันค่ะ หนึ่งก็คือ งู อ่า จระเข้ กิ้งก่า เต่า เลื้อยนะคะก็คือสัตว์ที่จะไม่มีขานะคะ คลานก็คือสัตว์ที่มีขานั่นเอง ต่อไปนะคะ ตุ๊กแก จิ้งจก สัตว์บกประเภทที่สามนะคะก็คือสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะก็คือสัตว์ที่ให้นมแก่ลูกนะคะ มาดู ม้าลาย อันนี้อะไรเอ่ย จิงโจ้ค่ะ หมีแพนด้า กระรอก ยีราฟ แล้วก็อูฐค่ะ ต่อไป หมู เสือ สัตว์ ประเภทที่สองนะคะ ตามแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ ก็คือสัตว์น้ำค่ะ สัตว์น้ำหมายถึงสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำหรือมีวงจรชีวิตส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำนะคะ หรืออาศัยอยู่ในบริเวณที่น้ำท่วมถึง จะแบ่งเป็นสองแหล่งก็คือ แหล่งน้ำจืดกับแหล่งน้ำเค็มค่ะ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืดนะคะ อย่างเช่น พวกห้วย หนอง คลอง บึงนะคะ ก็จะมีตัวอย่างสัตว์ให้ดูค่ะ อันนี้ก็คือ ปลาหางนกยูง อันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ ต่อไป ปลาทอง อยู่ในน้ำจืดนะคะนักเรียน ปลาอะไรเอ่ย ปลาคราฟ อันนี้ปลาอะไรเอ่ยคะนักเรียน ปลาดุกค่ะ หอยขมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น กุ้งก้ามกรามค่ะ แล้วก็สัตว์น้ำชนิดที่สองนะคะ ก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเค็ม น้ำเค็มก็คือ ทะเลค่ะ เรามาดูตัวอย่างสัตว์นะคะ อันนี้คือ โลมา ปลาฉลาม อันนี้อะไรเอ่ย ดาวทะเลค่ะ ปูทะเล อันนี้นักเรียนรู้จักไหมเอ่ย แมงกะพรุน แล้วก็หมึกค่ะ นี่ก็จะเป็น ม้าน้ำ และก็เม่นทะเลค่ะ เรามาดูแหล่งที่อยู่อาศัยที่สามนะคะ ก็จะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็คืออาศัยอยู่ในน้ำและบนบกนะคะ จะมีลักษณะเฉพาะก็คือผิวหนังนะคะ จะมีต่อมเมือกทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะ ผิวหนังเปียกลื่นอยู่เสมอด้วย สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ จะเป็นสัตว์ที่เกิดในน้ำนะคะ และจะมาโตบนบกค่ะ เราไปดู สัตว์ ครึ่งบกครึ่งน้ำกัน อ่า อันนี้ก็จะเป็น กบ ต่อไปนะคะจะเป็น เขียด อันนี้เป็น อึ่งอ่างค่ะ คางคก นักเรียนรู้จักไหมตัวนี้คือ ซาลาแมนเดอร์นะคะ ซาลาแมนเดอร์ ตรงหางนักเรียนสังเกตนะ ตรงหางเขาจะเหมือนปลานะ ตรงตรงตัวเนี่ยจะเหมือนจิ้งจกหรือตุ๊กแกใช่ไหม ตรงหางจะเหมือนปลานะคะ เรียกว่าซาลาแมนเดอร์นะคะ อ่า อีกอันนึง เขียดงูค่ะ เขียดงู บางคนคิดว่าเป็นงูนะคะ ไม่ใช่นะคะ เขาคือเขียดงูค่ะ อ่า ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ จะอาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปตอบคำถามกัน
สวัสดีค่ะ พบกับพี่หวาวาและช่องหวาวาคิดอาร์ต วันนี้พี่หวาวาก็จะมีเกมมาให้น้องๆเล่นนั่นก็คือเกมทายที่อยู่อาศัยของสัตว์ มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งจากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใด ข้อกอไก่หนู ขอไข่แมว เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะหนู ข้อที่สอง จากภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใด ข้อกอไก่ผึ้ง ขอไข่มด พี่หวาจะจับเวลา สิบ วินาทีนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะผึ้ง ข้อที่สามจากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใดข้อกอไก่แมงมุมขอไข่แมลงเต่าทองเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะแมงมุม ข้อที่สี่จากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใดข้อกอไก่แกะข้อขอไข่สุนัขเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะสุนัข ข้อที่ห้าจากภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใดข้อกอไก่กระรอกขอไข่จิงโจ้เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะกระรอก ข้อที่หกจากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใดข้อกอไก่ม้าขอไข่ค้างคาวเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะค้างคาว ข้อที่เจ็ดจากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใดคะข้อกอไก่กบขอไข่แพะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะกบ ข้อที่แปดจากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใดข้อกอไก่ช้างขอไข่จระเข้เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะคือข้อขอไข่ค่ะจระเข้ ข้อที่เก้าจากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใดคะข้อกอไก่ปลาวาฬขอไข่ปลาดุกเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะปลาวาฬ ข้อที่สิบข้อสุดท้ายค่ะจากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใดข้อกอไก่นกกระจอกเทศขอไข่เสือเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะเสือ จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมทายที่อยู่อาศัยของสัตว์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะแค่ใช้ความไวเพียงอย่างเดียวส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องวาวาคิดอาร์ตให้ด้วยนะคะวันนี้พี่วาลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
เรามาสรุปการจำแนกสัตว์ตามแหล่งที่อยู่อาศัยกันนะคะ เรามาดูนะคะ เราสามารถแบ่งสัตว์เป็นพวกๆตามแหล่งที่อยู่อาศัยได้นะคะ ก็คือจะมีสัตว์บก สัตว์น้ำ และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ สัตว์บกนะคะก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกตลอดชีวิตค่ะ อย่างเช่นแมว สุนัข ช้าง ม้า วัว ควาย เป็นต้นค่ะ สัตว์น้ำคือสัตว์ที่อาศัยและดำรงชีวิตอยู่ในน้ำนะคะ ตลอดชีวิตนะคะ อย่างเช่น ปลา กุ้ง หอย ม้าน้ำ เป็นต้น สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำนะคะ ตอนเล็กๆนะคะ อาศัยอยู่ในน้ำ เมื่อโตขึ้นมาจะอาศัยอยู่บนบกนะคะ อย่างเช่น กบ เขียด อึ่งอ่าง เป็นต้นค่ะ โอเค วันนี้นะคะเราก็รู้จักแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์กันแล้วนะคะ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีสัตว์บก สัตว์น้ำ แล้วก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ เรามาทำแบบใบงานกันนะคะ เรามาดูนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำชื่อสัตว์นะคะ ที่คุณครูเตรียมไว้ให้ด้านบนนะคะ มาใส่ในช่องตารางนะคะ ตามแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ให้ถูกต้องนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ สัตว์ที่คุณครูเตรียมมาให้นะคะ ก็จะมี ลิง ดาวทะเล วาฬ อึ่งอ่าง กระต่าย แมว กุ้ง เขียด ซาลาแมนเดอร์ค่ะ แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ ก็จะมีอยู่แหละสามแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ ก็คืออาศัยอยู่บนบก อาศัยอยู่ในน้ำ แล้วก็อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำนะคะ คุณครูจะลองทำตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อนะคะคุณครูนำลิงมาใส่ที่อาศัยอยู่บนบกนะคะลิงที่หนึ่งนะคะ แล้วคุณครูก็ขีดค่าคำว่าลิงออกไปนะคะที่เหลือนะคะให้นักเรียนสามารถทำด้วยตนเองเลยนะคะ สามารถนำนำชื่อสัตว์มาใส่ในช่องตารางได้เองเลยนะคะ แล้วก็สามารถส่งในลิงก์ส่งงานหรือในกลุ่มไลน์ได้นะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่สามารถปริ้นใบงานได้สามารถทำลงในสมุดวิชาสเต็มได้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราขอจบการเรียนวิชาสเต็มนะคะ เรื่อง การจำแนกสัตว์นะคะ ตามแหล่งที่อยู่อาศัยไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย